ผมเป็น tv man แล้วผมโดนก๊อปปี้คลิปบีไลท์ แล้วก็ เมื่อผมไปดูละครแล้วผมเป็น เมื่อผมเป็น tv man เหมือนเดิม แล้วผมไปดูละครเป็น เป็นกรรมการให้คะแนนบีไลท์เมื่อการแสดงนั้นมันยอดเยี่ยมกระเทียมดองมากๆบีไลท์ เมื่อข่าวข่าวใน Google บอก ผม tv man เหมือนเดิมนะจำไว้ด้วย เมื่อผม ไปเจอข่าวว่าคนที่ชอบ คนที่ชอบบอกผมตายแล้ว เช่นคัชชาอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงมันข่าวปลอมแต่ผมเชื่อง่ายมาก บีไลท์แล้วผมไปเจอเขาบีไลท์ โอ้แล้วทุกคนตอนนี้ผมหมดเนื้อเรื่องแล้ว ผมคุณผู้ชมสามารถฟังได้นะ แล้วก็เอาไปกอย้อนกลับเอง ทุกคนจะใช้ prue tuber ในจอลอยได้ที่มันจะเป็นเงี้ยคุณผู้ชมที่มันจะเป็นอย่างเงี้ย นี่แหละ แล้วก็เอามาอัดเสียงแบบเนี้ย
Likes to help with learning. One, two, three, they're the keys. Basic math, very easy.
แล้วคุณผู้ชมก็จะได้เสียงนี้มา
Likes to help with learning. One, two, three, they're the keys. Basic math, very easy.
ก็อย่างนี้แหละครับ วิธีใช้ที่แท้จริง โอ้ my god มันก็จะมีช่องผมในนี้ด้วย นี่ ก็เหมือนตามในใน YouTube อะแหละ มันก็เหมือนกันอะไรครับ prue tuber กับ เอ่อ กับ YouTube มันก็เหมือนกันนะครับ มันก็เชื่อมต่อกันนะครับ เช่นเราจะเอาเอาคลิปมาจาก YouTube อ่ะแป๊บนึงนะครับ อ่า อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นเราจะเอาคลิปมาจาก YouTube ใช่ไหมครับ อ่ะขอถ้างั้นผมขอยืมหน่อยนะครับ ขอยืมเป็นเอ่อ พี่ thanks for watching ครับ ผมขอผมขอเป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมก่อนนะครับ เอ่อเอ่อยังไงนะ เอ่ออ่าอันนี้ อันนี้อ่ะ สลับยุด
ไม่ทัน เกมฟาร์ม
โอเคหยุดก่อนนะโอเคก็อย่างเงี้ยครับเช่น ถ้าเกิดว่าเราโหลด prue tuber ก็ดีนะครับ โอเค แล้วก็กดไปที่แชร์นะครับ แล้วก็ไปที่ prue tuber แล้วก็อย่างนี้ได้ครับ
ฟาร์มไม่ทัน เกมฟาร์มเยอะมาก
แล้วก็อย่างนี้ครับ แล้วก็
ฟาร์มออร่าบ้าง ฟาร์มเหรียญเปิดสัตว์เลี้ยงบ้าง
แล้วก็แค่นี้ครับ เป็นการเรียนรู้ในคลิปนี้ไปเลยนะครับ ก็โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะ ก็บ๊ายบายครับ เอาบ๊ายบายบายอ่ะเอาบรอเลย